ก็มาผมบอกว่ามาที่ไหนนี่เดี๋ยวนี่ จะพากันไปไหน เมื่อกี้200รอยโน้นกับรอยนี้เมื่อกี้
มัน คืนนี้มันโคโจวิทมัน
ไอ้รักไงรอเนี่ย
ใช่โคโจเลย
นี่ไงเราเห็นบ่อยรถแม็กมันโอ้อยู่อ่ะ เออรอเราไม่
คอยคอย พี่เก็บตาแล้วเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวแย่งมันก็เลี้ยวก่อน
เปิดใส่เลยนะ โอ้ย
กันนะ
เปิดใส่เลยนะ
ยาวๆเลยนะอย่าเบานะ
ยาวๆสนุก
ประคองไปเรื่อยๆข้างในผมจะไหวเหรอ
เกียร์สองขี่อัดขึ้นมาเลยไม่ไหวลงหนึ่ง อย่างน้อยก็มีแรงชุด ปล่อยลมให้อ่อนเชื่อพี่นี่ปล่อย ดูลมพี่ดิ แบนเลยอ่อนเลย เฮ้ย มันสัตว์ โคตรมัน
แต่ว่ากีลงกันตรงนี้ที่ขังไงวะ
นั่นปกติ
โคตรมันเลยพี่
แล้วก็ไปเจอบ้านนั้นด้วยมัน
มันผมชอบแบบนี้ทางยาวดันๆนี่
บอกแล้วมัน ได้ถ่ายแล้วใช่ไหม ข้างบนยังมีมันอีก ประมาณเนี้ย
แม่ล่องเมื่อกี้ช่วยเลย
มันแค่โ
ได้ไหม
พี่ไก่อะเกียร์สองอยู่ พี่ไก่อะ ไป
ทางมันสัสๆเลย โคตรมัน โคตรเสียว ริมผาเลยครับพลาดเรือกิ้งลงไปเลย เพราะว่าไม่มีการ์ดแฮนด์เสียว พวกไอ้เถาวัลย์อะไรเงี้ยครับ เลยเร็วมากไม่ได้ ต้องคอยระวังเถาวัลย์ด้วย โอ้เส้นนี้ก็ไม่เคยขี่ครับเพิ่งมาขี่ครั้งแรกแต่ว่าเฟี้ยวมาก แต่ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยครับ ผมก็ยังมือใหม่อยู่ ฮู้
ได้
โอ
ว่ะเร็วมานะ
้ ทางเส้นนี้มันว่ะ
หมดวันเลย
ไม่รู้วะ
มัน
เอาลงมาก่อน3-4 คนครับ
เล่นน้ำกันแล้วเล่นน้ำกันแล้วครับตอนนี้
อย่าไปคุดแล้วตา
เข้าป่าเลย
โอ้230 ครับพี่ไก่คนเดียวบายบายครับอย่าไปลงที่ลึกแล้วนะ
อันเดียวได้เอ้ยคนเดียวได้
ยังไม่พอที่ อีกนิดนึง เออ ยังติดอยู่ครับยังติดอยู่อ่ะพอแล้ว โอ้โห230ไปสบายสบายครับ หลบออกมาหลบออกมา ใครไม่อยากเปียกหลบออกมา
เอาหัวมา
ได้พี่ไก่รถเล็กนี่รถใหญ่
แป๊บเดียว
อ้อมได้ไหมนะ
ขอล้างมือไม่ได้
อ้อมมานี่
เรียบขวาได้ไหม แบนลึกไหมแบน
ลึก ถ้าปั่นน่ะลึกตรงนั้น
ไม่มันลึกอยู่แล้ว
ไม่ลึกมาได้ได้ช่วยกันดึงอ่ะ
ไม่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ กูเดินกับหัวเขา อะไร ข้างหน้ามีลำธารให้ล้างรถครับ
มันเข้าหน้าครับ
อย่าเพิ่งล้างก่อน
ใครทำใครทำ
นี่ไม่ลงมาช่วยเอาแล้วลง
เอาแฮนด์เอียงฝั่งนี้ดีกว่านะพี่นะ
ยังแบบพี่ไก่อ่ะ
ขึ้น แบบพี่ไก่อะ
พี่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่
เอาบอกลายด้วยแบบเมื่อกี้เหมือนก็โกครั้งแรกอะ
เอาล้อชนไหนล้อชนขวา
ล็อก
ขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ขึ้นล้อพาดไปก่อน
ตรงไหนไหนหน้าเหยียบให้พี่หน่อยเอาล้อขึ้นไหน
ขึ้นไปที่เท้าแบนก่อนอะ
เนี่ยขึ้นนี่
แล้วก็เลี้ยวขวาหันรถให้ตรง
เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย
พลาดไปเลย
เดี๋ยว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เพิ่ง ลงแล้วเละ
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องเป็นห่วงเหลืองเสื้อ เวทเปียกเวทตะคอแต่ละคนน่ะ ไม่ต้องห่วงนะเป็นพวก เดี๋ยวโอ้ใจจมเดี๋ยวผมมูรอนะให้วะ เก่งก็เร็วทำได้เข้าแล้วอย่าให้จมแล้ว เอาดึงมาหน่อยน้อง
ไม่มีถ้าไม่มีขอนบนยังพอได้ว่านะ
ใช่ สวยเลย
เอาอย่าอุ้ยแต่โอ้
นี่เดี๋ยวก็มีอีกไม่นานก็ผุหมดแล้วเนี่ย
พอแล้ว ไป
อีกไม่นานเหรอน่าสัก10 ปี
ไอ้โจ้มันผุหมดแล้วนะ
เอา
โอ้เห็นไอ้ขอนนู้นก็
ไป ไอ้สองอะนะ
เอาหน้าลงไปก่อนใช่ไหม
ดับเครื่องก่อนพี่
อือหือน่าจะพุ่งแรงกว่านี้หน่อย
เนี่ย
คนนึงอยู่ข้างหน้าคนนึงมันต้องมีคนเดินลงมาเลย
ปล่อยก่อน เดี๋ยว
ตัวนี้ล้อกับแข้งมัน
ไม่ ปล่อยไว้งั้นแหละ
เอียงเลย
แล้วก็ยกรถยกหลัง
เนี่ย อ่ะขึ้นมานี่ละ
ยกหลังเอายกหลังไหวไหมนั่นยกหลังไหวไหม
โอ้ย
เห็นไหม
หัวติดหัวติดแทน
เดี๋ยว
เอียงซ้ายดีกว่า อย่าเอียงขวา
ซ้ายพ้นไหม
ไม่ได้แล้วไม่พ้นแล้วพี่
ไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งต่ำนู้น
ซ้ายไม่พ้นแล้วขวาเลย
จับหลัง
เนี่ยผมดึงไว้อยู่พี่
จับอยู่
มาอยู่ฝั่งนี้ดิ
ฮะ
จับแฮนนี่
ตอนนี้ผมจับไว้อยู่
ดึงพ้นไหม
ข้างหลัง
ไปด้านหลัง
เดี๋ยว
เอียงอีก
ต้องเอียงอีกเอียงอีก
เอียงนอนเลย
เอ้า
ยำคัดด้วยเอ้ย
โอเคตั้งไว้ก่อนเอาตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน
ไม่
อ่ะ
ได้
นัด
มันทำไปแล้ว
ค้ำอยู่ค้ำอยู่
เอาเลยไหม
เอาเลยหนึ่งสอง เย็บ
ไปจอดหาที่จอดได้ดีนะมันดินนิ่มมันจอดยาก
ตรงนี้มันดูดลงไปเลย
กูคนเดียวจะไหวไหมเนี่ยเบาๆที่ผ่านมาเรื่อยๆเบาๆ มันยกน้อยๆอ่ะ แค่เขียนด้วยมันทำของรอน้ำมันมุ่นไม่ได้
มาพี่แนท
เดี๋ยวปิดนิดๆอ่ะไปมุ่นรอน้ำก่อนเลย รถเดี๋ยวรอน้ำ
โอเค
เดี๋ยว
พี่เล่นไปเลย
เอารอแล้วผมดึง ไปเบาๆเดินเบาๆเดินหน้าเบาๆอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่ง
มานี่ดีกว่าแบนตรงนู้นลึก
เห็นเอา
แขนแขน แขนแขน จูงแล้วก็เข็นมา
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวว่างก่อน
มันยังไหลหน้าข้างบนอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวยกท้ายให้เป็นโกยกท้าย
โอ้ มุน
เอา
มุนรอนะมุนรอนะ
เบาๆนะเดินหน้าเบาๆไป
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เบาๆไปเลย
ขอบคุณครับครับไปเหมือ ดินนิ่มนะจอดยากหากิ่งไม้ด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนเดี๋ยว
โอเคเชิญก่อน เดี๋ยวก็มาไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไปทางพุ่มแต่ว่าจมทางคันเลย
น้องนาดครับน้องนาดมาเลยครับ น้องนาดเหาะมาเลยเหาะมาเลย
ได้ได้ต้องมาเลย แขนแขน แขนแขน แขนแขนให้หนัก
สวย
อย่างนิดเดียว อย่างอีกนิดนึง
ติดรากไม้เอียงไม่ได้เอียงได้ไหม
โอเค
โอ้โหแรงเหลือๆครับน้องนาดแรงเหลือ
เบาๆเบาๆ นั่นแหละ โอเคไว้ แข็งแรงน้องแข็งแรง
ๆพิงเลยพิงเลยพิงได้อ่ะ
ถ้าเปิดให้ลอยได้ก็จะลอยเลย เอานะทำไงดีเอา
สวย
เอ๊ะกำลังจะช่วยเลยเอายกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมา ยกขึ้นมาก่อน โอเคมีคันเร่งเบาๆเอาได้แล้ว
เชือกมันสั้นเดี๋ยว
เปิดคันเร่งเบาๆ ไป ได้แล้ว
โจโจ้ครับโจโอ้
อาจจะไม่รอด
แบบดึงชกหน้ามาดึงชกหน้ามาดึงชกหน้าดึงชกหน้าดึงชกหน้าเออ มันลึกมันลึกพี่ตรงนั้น
หมุนล้อดีกว่าหมุนล้อหมุนล้อ
ระวังเครื่องระวังเครื่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยขึ้นมาเบาๆเลย
โอเคขอบคุณครับไป
ครับ
เยี่ยม
ล้างน้ำได้
เอาขึ้นอีกหน่อยไหมพี่เดี๋ยวมันลื่นตรงนี้อ่ะ
ล้างในวางไม่ใส่
เยี่ยม
ฮู้